หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดภาคอีสาน มันจะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้า ขับขี่รถเข้ามาขายกันในหมู่บ้านมากมายหลายคัน หมุนเวียนกันเข้าไปขายของแทบทั้งวัน ทั้งพ่อค้าในหมู่บ้านเดียวกัน และก็พ่อค้าต่างหมู่บ้าน ที่มีเข้ามาขายของในหมู่บ้านแห่งนี้ แล้วอาจจะด้วยความที่หมู่บ้านแห่งนี้นั้น มีคนแก่อายุเยอะกันมากมายหลายคน ที่ต้องอยู่บ้านกันตามลำพัง พร้อมกับหลานตัวน้อย ส่วนลูกๆก็พากันไปหาทำงานที่เมืองกรุงกันหมด จึงมักจะพากันซื้อของกับพ่อค้าแม่ค้าเคลื่อนที่แบบนี้ มันสะดวกสบายไม่ต้องขี่รถออกไปหาซื้อให้ลำบาก แล้วมันมีพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนหนึ่งครับ ที่มักจะขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกมาหาขายก๋วยเตี๋ยวไปตามหมู่บ้านต่างๆ รวมถึงหมู่บ้านแห่งนี้ด้วย แล้วด้วยความที่มันอร่อยจึงมีลูกค้ามาซื้อกินกันมากมายหลายคน ไม่เว้นแม้แต่ออย ที่มีบ้านอยู่ท้ายหมู่บ้านก็ซื้อกินเป็นประจำ เส้นใหญ่น้ำตกหมูใส่แคบหมูเยอะๆ นี่คือคำที่เขาได้สั่งกินเป็นประจำ จนพ่อค้าจำได้ขึ้นใจแล้ว จนเขาได้เป็นลูกค้าประจำไปโดยปริยาย เวลาที่กลับมาจากโรงเรียนในตอนเย็นนั้น พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนนี้ ก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างร้านก๋วยเตี๋ยวเคลื่อนที่มาถึงหน้าบ้านของเขาพอดี ออยก็มักจะซื้อกินอยู่ตลอด ด้วยความที่เขานั้นมักจะได้อยู่บ้านคนเดียว พ่อแม่ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็มักจะพากันออกไปขายของที่ต่างจังหวัดประจำ ออยจึงมักที่จะได้อยู่บ้านคนเดียวบ่อยๆ ดังนั้นกับข้าวเย็นจึงฝากท้องกับก๋วยเตี๋ยวเคลื่อนที่นี่แหละง่ายดี อยู่คนเดียวไม่ต้องทำกับข้าวให้มันวุ่นวาย พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวก็มักจะแถมลูกชิ้นให้เขาพิเศษ 4-5 ลูก อาจจะด้วยคุยกันถูกคอ หรือบางทีพ่อค้าก็อาจจะเอ็นดูที่รู้ว่าเขานั้นต้องได้อยู่บ้านคนเดียวบ่อยๆ ออยอย่างนั้นก็ไม่ใช่เด็กน้อยแล้วล่ะครับ เรียนอยู่ม.6 ปีหน้าก็จะเข้าเรียนมหาลัย การที่ได้อยู่บ้านคนเดียวแบบนี้ จึงไม่มีปัญหาแต่อย่างใด บ้านหลังนี้นั้น เขาเคยได้อยู่มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว จึงรู้สึกคุ้นเคยเป็นอย่างดี จนกระทั่งช่วงนั้น ออยต้องได้ไปเข้าค่ายรอดอปีสุดท้ายอยู่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่ง ที่เขาได้เลือกเรียนรอดอนั้น เป็นเพราะว่าไม่อยากที่จะคัดเลือกทหารเกณฑ์ ไม่อยากที่จะไปเสี่ยงจับใบดำใบแดง แม้ว่าทหารนั้นจะให้อะไรมากมายกว่าที่คิดก็ตามเถอะ แต่เขาก็คิดว่าไม่อยากที่จะเสียเวลา จะได้ทำงานยาวๆทีเดียวเลย อีกอย่างที่เลือกเรียนรอดอนั้น เป็นเพราะเพื่อนๆในห้องต่างก็พากันเรียนหมด ถ้าไม่เรียนเหมือนคนอื่น ตัวเองก็จะเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวในห้องที่นั่งเรียนหนังสือ เวลาที่เพื่อนๆได้ไปเรียนรอดอ ออยไปเข้าค่ายหลายวันครับ เพื่อที่จะได้เรียนจบรอดอปี3ได้ปลดเป็นทหารกองหนุน ไม่ต้องไปจับใบดำใบแดงทหารเกณฑ์อีก ทีนี้พอออกมาจากค่ายกลับมาถึงบ้าน พ่อแม่ของเขานั้นกลับได้พากันไปขายของที่ต่างจังหวัดอีกแล้ว มันก็เลยทำให้ออยนั้นต้องได้อยู่บ้านคนเดียว ตอนเย็นเขาตั้งใจไว้ว่าจะฝากท้องไว้กับก๋วยเตี๋ยวซาเล้งเจ้าประจำ เพียงแต่ว่ารอแล้วรอเล่ากลับไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งก๋วยเตี๋ยวขี่มาทางนี้เลยสักที จนกระทั่งมืดค่ำหิวข้าวจนท้องกิ่วรอไม่ไหวแล้ว ก็เลยได้ตัดสินใจทอดไข่กินแบบง่ายๆดีกว่า ออยได้แต่พูดบ่นอยู่คนเดียวให้กับพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวว่า ทุกทีไม่เคยที่จะหยุดขายเลยสักวัน ทำไมวันนี้กลับไม่ขายวะ แม่งเอ้ยสวยจริงๆเลยกู คืนนั้นออยก็นอนเร็วครับตั้งแต่ยังไม่ทันจะ2 ทุ่มด้วยซ้ำ อาจจะด้วยความที่เหนื่อยที่เพิ่งผ่านการฝึกวันสุดท้ายมาก่อนที่จะออกจากค่าย แล้วในระหว่างที่ออยกำลังสลึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่นั้น หูกลับได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างพร้อมกับมีเสียงคนพูด ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวครับ มันเป็นเสียงพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวที่คุ้นเคยดี เพียงแต่ว่ามันดันมาผิดเวลาไปหน่อยก็เท่านั้นเอง พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวไม่เคยที่จะมาดึก ไม่เคยที่จะมาขายดึกขนาดนี้ อีกอย่างออยก็ทอดไข่กินกับข้าวสวยร้อนๆไปแล้ว จึงไม่ได้สนใจที่จะออกไปซื้อมากินแต่อย่างใด ก็เลยเลือกที่จะนอนหลับต่อไป เพียงแต่ว่าคืนนั้นเขากลับฝันแปลกๆครับ ออยฝันว่าตัวเองนั้นได้ปั่นจักรยานไปซื้อของที่ร้านค้าในหมู่บ้าน มันไม่มีผู้คนเลยสักคนเดียว แม้แต่เจ้าของร้านค้าเองก็ไม่เห็นด้วยซ้ำ เขาได้แต่วางเงินเหรียญ5 บาทเอาไว้1 เหรียญ เป็นค่ามาม่าซองสีเหลืองๆรสหมูสับซองหนึ่ง ตอนนั้นมันก็แค่1 ทุ่มเท่านั้นเอง ออยได้แต่แปลกใจนะครับว่าผู้คนหายไปไหนกันหมด ปกติเวลานี้ผู้คนในหมู่บ้านนั้น ต่างจะพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาหาซื้อของกินกันมากมายไม่ใช่หรอ พอเขาได้ปั่นจักรยานกลับบ้าน แต่ปั่นออกมาได้แค่ครึ่งทางเท่านั้น กลับได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์พร้อมกับมีเสียงคนพูด ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวครับ ออยถึงกับยิ้มออกมาได้ เขาอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวแบบพอดีพอดี เลยได้รีบหันหลังกลับไปดู ว่าพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนนี้อยู่ที่ไหน จะได้หยุดจักรยานรอซื้อ แต่พอได้หันหลังกลับไปมอง ถนนทั้งเส้นนั้นมันกลับว่างเปล่า ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆสักอย่างเดียว ไม่มีหมา ไม่มีคน ไม่มีพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว เสียงมอเตอร์ไซค์ เสียงพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเรียกหาคนเงียบหายไปจนหมด ออยเลยคิดว่าตัวเองนั้นหูฝาดหูแว่วไปเองหรือเปล่านะ ผมเพราะอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวมากเกินไป ไม่ได้กินมาหลายวันแล้วละมั้ง เลยได้หูแว่วแบบนี้ พอเขาได้คิดไปแบบนั้นก็เลยได้หันหน้ากลับมาจะปั่นจักรยานกลับบ้านของตัวเองต่อไป แต่พอเขาได้หันหน้ากลับมามองทางข้างหน้า กลับได้เห็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคนนั้นมาขี่อยู่ข้างหน้า แม้จะสงสัยว่าพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ตาม แต่ด้วยความที่อยากจะกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยได้รีบปั่นจักรยานไปให้ทัน พร้อมกับแหกปากร้องเรียกว่าจอดจอดผมจะซื้อก๋วยเตี๋ยวจอดหน่อย เพียงแต่ว่าพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนนั้น กลับตั้งหน้าตั้งตาขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอย่างเดียว ยังกับว่าไม่ได้มาขายก๋วยเตี๋ยวอย่างที่ได้เห็นแต่อย่างใด ออยปั่นจักรยานตามจนเหนื่อยหอบ แต่กลับตามมอเตอร์ไซค์ของพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวไม่ทัน จนกระทั่งไปถึงหน้าบ้านของเขา พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวพ่วงข้างคนนั้นถึงได้จอดรถ ออยเองนั้น แม้จะไม่เข้าใจว่าทำไม พ่อค้าถึงไม่ขี่รถช้าๆเพื่อที่จะได้ขายคนอื่น แต่กลับเลือกที่จะขี่รถเร็วขนาดนี้ ยังกับว่าตั้งใจจะมาขายให้เขาเพียงคนเดียวเท่านั้น ถึงได้มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของเขา ออยก็รีบปั่นจักรยานไปจนถึงหน้าบ้านของตัวเอง ก็รีบสั่งไปตามปกติที่เคยได้สั่งกินมาตลอด เส้นใหญ่หมูน้ำตกแคบหมูเยอะๆนะครับ ก่อนที่จะเอาจักรยานของตัวเองเข้าบ้านไป แล้วก็เดินออกมารอจ่ายตังค์ วันนี้พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวนั้นกลับไม่พูดคุยกับเขาเลยสักคำเดียว จนทำให้ออยนั้นสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะปกติพ่อค้านั้น จะพูดไม่ยอมที่จะหยุดด้วยซ้ำ จนเขานั้นแทบจะขี้เกียจคุยด้วย ออยยืนรอจ่ายตังค์ พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเมื่อทำเสร็จก็ยื่นถุงมาให้ เขาก็ยื่นจ่ายตังค์ไป แต่อยู่ดีๆหัวของพ่อค้าคนนั้นมันกลับได้หลุดออกมาจากตัว หล่นลงมาใส่มือของเขาแบบพอดิบพอดี เห็นแบบนั้นออยก็ถึงกับตะลึงตาค้างตกใจ เลยได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ก็เลยได้รู้ว่าตัวเองแค่ฝันไปเท่านั้น แต่ออยก็คิดนะครับว่า ทำไมมันถึงเป็นฝันที่สมจริงมากๆขนาดนี้ล่ะ แม้จะไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงได้ฝันแบบนั้นได้ แต่ก็คิดว่าฝันมันก็คือฝันนั่นแหละ มันไม่ใช่ความจริงอะไรสักหน่อย อย่าไปอะไรกับมันมากเลย อาจจะด้วยความที่ก่อนจะได้นอนหลับนั้น เขาได้ยินเสียงพ่อค้ามาขายก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า เลยได้เก็บมาฝันแบบนี้ ตอนนั้นมันยังไม่ได้สว่าง ออยก็เลยได้นอนหลับต่อไป คราวนี้ตื่นขึ้นมาอีกทีก็9 โมงเช้าแล้วล่ะครับ วันนั้นเขาไม่ได้ไปโรงเรียน มันเป็นวันเสาร์ จึงพักผ่อนอยู่บ้านดูหนังคนเดียวของตัวเองไปทั้งวัน พ่อแม่ก็ไปขายของที่ต่างจังหวัด ทิ้งเงินเอาไว้ให้ก็เท่านั้น เขาไปหาซื้อกับข้าวในหมู่บ้านมากินแบบง่ายๆ ตอนเย็นก็คิดว่าจะฝากท้องไว้กับก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำ เมื่อคืนได้ยินเสียงมาขายอยู่ ยังไงวันนี้ก็ต้องได้กินแน่ ออยนั่งดูโทรทัศน์ในบ้านไป พร้อมกับคอยฟังเสียงมอเตอร์ไซค์ของพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวไปด้วย ว่าจะมาเมื่อไหร่ จะได้รีบวิ่งออกไปซื้อ แต่จนแล้วจนรอดกลับไม่เห็นหัวพ่อค้าคนนั้นโผล่มาสักที5 โมงเย็นก็แล้ว6 โมงเย็นก็ยังไม่เห็น ซึ่งปกตินั้นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนนี้นั้น จะไม่เคยมาขายช้ากว่านี้อีกแล้ว อย่างช้าก็ประมาณ6 โมงครึ่งก็ต้องได้เห็นหน้า แต่พอดีว่าออยนึกขึ้นมาได้ครับว่าเมื่อคืนนั้น เขาได้ยินเสียงของพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนนี้มาขายในตอนประมาณเกือบ2 ทุ่มได้ ก็เลยได้คิดว่าบางที พ่อค้าอาจจะเปลี่ยนมาขายเวลานี้หรือเปล่านะ ยิ่งเขาไม่ได้อยู่บ้านตั้งหลายวัน มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นแหละ ออยก็เลยได้เดินไปหาขนมมาลองท้องกินไปก่อน เพราะคิดว่ายังไงซะวันนี้ก็ต้องรอให้ถึงที่สุด อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเต็มแก่แล้ว ไม่ได้กินมาเป็นอาทิตย์ เขาก็นั่งดูโทรทัศน์ของตัวเองไป จนจะเกือบ2 ทุ่มอยู่แล้ว หูถึงได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ที่คุ้นเคย ได้ยินเสียงของพ่อค้าพูดขึ้นมา ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวครับ ออยก็ได้วิ่งออกไปรอที่หน้าบ้าน จะได้กินก๋วยเตี๋ยวสักที แต่พอเขาได้เปิดประตูออกไปยืนอยู่ที่ถนนหน้าบ้านหันซ้ายมองขวาแล้ว กลับไม่เห็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนนั้นอย่างที่ได้ยินเสียงเลย ไม่เห็นแม้กระทั่งเงาด้วยซ้ำแม้ว่าหูของเขาในตอนนั้นจะยังได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ ได้ยินเสียงพ่อค้าเรียกหาลูกค้าเหมือนอย่างเคยก็ตาม แต่กลับมองไม่เห็นตัวของพ่อค้า มันสร้างความแปลกใจให้กับเขาไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นวันเนี่ย เลยจะเดินกลับเข้าบ้านของตัวเองไปทอดไข่กินดีกว่า แต่พอมือได้จับประตูหน้าบ้าน จะดึงประตูเหล็กมาปิด มันกลับได้มีเสียงคนพูดถามขึ้นมา โอ้ยเอาเหมือนเดิมไหมวันนี้ เขาจำได้ดีครับว่ามันเป็นเสียงของพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนนั้นอย่างแน่นอน ก็เลยได้รีบหันหลังกลับไปดู แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเขาเห็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวพ่วงข้างขี่เข้ามาจอดอยู่หน้าบ้านของเขา เพียงแต่ว่ากลับไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เลยสักนิดเดียว แม้จะไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้เป็นแบบนั้นก็ตามเถอะ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมันนักหรอก ออยเดินออกไปพร้อมกับพูดบอกพ่อค้าไปว่าเอาเหมือนเดิมครับ แต่เอ๊ะทำไม พ่อค้าถึงได้มาขายเวลานี้ล่ะเปลี่ยนเวลาขายเหรอ พ่อค้าก็เลยได้พูดออกมาว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะ พ่อค้าไม่สามารถที่จะออกมาขายกลางวันเหมือนเมื่อก่อนได้ ก็เลยมาขายในเวลานี้นะ และอีกอย่างถ้าเขายังให้มาขาย พ่อค้าก็จะมาขายในเวลานี้แหละ แต่ถ้าเขาไม่ให้มาขายก็จะมาขายไม่ได้หาซื้อกับข้าวที่อื่นมากินแล้วกัน เมื่อพ่อค้าได้พูดบอกมาแบบนั้น มันก็ยิ่งสร้างความเงุนงงให้กับออยเข้าไปใหญ่ เขาได้แต่คิดนะครับว่าใครเป็นคนอนุญาต เมื่อก่อนพ่อค้าก็บอกว่ายังไม่มีเมียไม่มีลูกไม่ใช่หรอ หรือว่าตอนนี้พ่อค้าจะมีลูกมีเมียแล้ว แต่เอ๊ะทำไมเมียถึงไม่ให้มาขายของล่ะ มันก็เป็นอาชีพของเขานี่นะ ยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัยไปเรื่อย แต่ก็ไม่กล้าที่จะถามอะไรออกไป ไม่นานพ่อค้าก็ทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ยื่นถุงมาให้ออย ออยก็รีบยื่นเงินกลับไปให้ แล้วพอเขาได้เห็นใบหน้าของพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวในวันนี้นั้น มันก็ทำให้เขาถึงกับแปลกใจอีกครั้งครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมใบหน้าของพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวมันถึงได้ช้ำเลือดช้ำหนองแบบนี้ล่ะ ไปโดนใครตีมา แม้ว่าอยากจะถามพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวซะเหลือเกิน แต่พ่อค้ากลับได้สตาร์ทมอเตอร์ไซค์เตรียมตัวที่จะขี่ออกไปก่อน ออยก็เลยไม่ได้อะไร รีบเดินเข้าบ้านไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า พอเดินมาถึงหน้าประตูบ้านกลับได้ยินเสียงของพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนั้นไอออกมาแปลกๆมันเป็นเสียงไอที่ค่อนข้างจะไอติดต่อกัน จนเขาได้แต่คิดว่าไอขนาดนี้ปอดไม่หล่นออกมาแล้วหรอ ก็เลยได้รีบหันหน้าไปมองดู แต่ภาพที่ออยได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้น มันก็ทำให้เขาถึงกับยืนตะลึงตาค้างตกใจไม่ใช่น้อย เพราะพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวที่ได้ขี่รถพ่วงข้างอยู่นั้น จู่ๆกับคอพับหักลงมาข้างตัว ก่อนที่จะหายไปต่อหน้าต่อตา มันก็ทำให้เขาถึงกับยืนนิ่งอึ้งกับสิ่งที่ได้เห็น เกิดอะไรขึ้น ทำไมพ่อค้าถึงได้เป็นแบบนั้นล่ะ และพอได้ยกถุงก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาดู มันกลับได้เปลี่ยนเป็นถุงอะไรก็ไม่รู้เก่าๆขาดๆจนต้องรีบโยนทิ้งไปอย่างคนตกอกตกใจ พอได้หันไปมองที่ถนน กลับได้เห็นเงินเหรียญ12เหรียญตกอยู่ที่ถนน ออยรีบเดินไปหยิบรีบวิ่งเข้าบ้านของตัวเอง ไปนั่งอยู่หน้าโทรทัศน์ พร้อมกับนั่งคิดทบทวนในสิ่งที่ตัวเองได้เห็น ว่ามันคืออะไรกันแน่ พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนนี้เป็นผีเหรอ อยู่ๆถึงได้หายไปแบบนั้น มันก็คงจะเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วมั้ง ไม่งั้นถุงก๋วยเตี๋ยวจะกลายเป็นถุงอะไรก็ไม่รู้แบบนั้นเหรอ สุดท้ายวันนั้นเขาก็ต้องได้ทอดไข่เจียวกินอยู่ดี คืนนั้นออยไม่ได้ฝันอะไรอีกครับ ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เขาได้ไปหาซื้อกับข้าวที่ร้านค้า บังเอิญว่าได้เจอเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนก็ถามว่ามาซื้ออะไรวะ เขาก็บอกไปว่ามาซื้อกับข้าวไปกินนะสิ มันไม่มีอะไรให้กิน ว่าจะฝากท้องกับก๋วยเตี๋ยวกับไม่ได้กินซะอย่างนั้น พอเขาได้พูดบอกไปแบบนั้น เพื่อนก็เลยได้พูดขึ้นมาว่า เออ เอ็งได้ยินข่าวพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวหรือยังวะ แกตายแล้วนะเว้ย เมื่อเพื่อนได้พูดออกมาแบบนั้น มันก็ทำเอาออยถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว แม้ว่าตอนนั้นจะแดดเปรี้ยงๆก็ตาม ออยรีบถามเพื่อนไปว่าแกเป็นอะไรตายวะ เพื่อนก็เลยบอกว่า ก็เมื่อ3 วันก่อนนะสิ แกมาขายก๋วยเตี๋ยวที่หมู่บ้านเรานี่แหละ แต่พอได้ขี่รถออกจากหมู่บ้านไปไม่ไกล มันกลับมีรถ6 ล้อเบรกแตกวิ่งมาชนรถซาเล้งของแกอย่างจัง จนหัวของพ่อค้านั้นกระเด็นออกจากตัวเสียชีวิตคาที่ ศพของแกนั้นก็น่าจะเผาวันนี้แหละ ได้ยินแบบนั้นออยก็ตกใจไม่ใช่น้อยครับ แล้วเมื่อคืนที่เขาได้เห็นพ่อค้ามาขายก๋วยเตี๋ยวล่ะ แบบนี้มันก็ยิ่งชัดเจน ว่าตัวเองได้เห็นผีอย่างแน่นอน มิน่าพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวถึงได้มาขายผิดเวลาขนาดนี้ เย็นนั้น ออยก็ยังทอดไข่กินตามเดิม แล้วเขาก็รีบเข้านอนเร็ว เพราะกลัวว่าจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ ได้ยินเสียงของพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรียกลูกค้าเหมือนอย่างเคย แล้วในระหว่างที่เขา กำลังนอนสลึมสลืออยู่นั้น หูกลับได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ที่คุ้นเคย ได้ยินเสียงของพ่อค้าเรียกหาลูกค้า ก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวครับ มันก็ทำเอาออยนั้นถึงกับสะดุ้ง รีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง เพียงแต่ว่าเขานั้น ไม่กล้าที่จะเดินออกไปดู เพราะกลัวจะได้เห็นว่าพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกมาขายก๋วยเตี๋ยวนะสิครับ จึงได้แต่นอนไปแบบนั้น ก่อนที่จะหลับไป พอวันต่อมา ออยก็เลยได้ตัดสินใจไปทำบุญที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนั้นไป เขาหวังไว้ว่า จะไม่ได้เจอกับพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนนั้นอีก และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด